บ้านนี้มันไม่หัวอาหาร คนแหลเอ้ย สาม สอง หนึ่ง ไป
ทางเนียนนะครับ
สวยงามเหลือเกิน
ขึ้นนะครับพี่น้อง เหลือแต่ข้อนะครับ ระบบการวางหาง
การเดินทางตรงนี้เนียนสวยนะครับ ลากไปลูกลากไป
เบียด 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 เบียด
มีหยังสิแสดงสู่พี่สู่น้อง เชิญ
ระบบข้อนะครับ
บต 6505 ยโสธร ไปขยับรถผมด้วย
ไป
แนวเลย
เบียดชิงวางหาง
ระบบการทำงานนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับบั้งไฟบั้งนี้ ตีเส้นขีดเส้นขึ้น ข้อสู่ข้อโต้ เบรกเบียดออก โยก วางหาง ระบบการเผาไหม้เบาบาง หางดี กับเจ้าของรถ 2 ท ท ท 268 ไปขยับรถด้วย โอ้ย ของลงมา หมุนตีลงแค่ตัวรับเบาๆ กับเจ๊ทอง อย่ามาที่สุดเป็นเวลาพอด้วย นี่บ่ คนว่าเบาที่สุด
ได้ครับ ชัดเจนครับ ชัดเจนในกล้อง
หมดดีหมดเลย เก่งๆ บ่หมด หมดดี เขาบอกให้เรื่องเราเนี่ย เก่งมาแล้ว
คุณเรือหมูป่าไปเนี่ย มา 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 หมูป่ามา มา มา มา
ครับ ขอบคุณครับ ในกรอบที่
สุดยอดนะครับ สุดยอดในการเดินทาง การมาหาสุดยอดครับ ฮวดทองคำ นี่ 80 ไป 20 ครับ 90 20 ครับ นี่ มา
เบิ่งแม่ 400 เลยท่าน โอ้ สิหลายครับ เอาดีเหลือเกินท่าน ว่าไปเนาะ โยกเบาๆ ลงเบาๆ
ตัวเด้อวัดปากบ่ได้ ตัวเด้อวัดที่เอาหลาย บ่สบายใจเลย เป็นจังได๋ล่ะน้อง
หมดคุณหมด สะอาดแป๊บ
สามเทพครับ ผมก็ไม่ทัน ทำเวลาครับ ทำเวลา สามเทพ เห็นใจเทพเป่าเปียวเลยเด้อ อยากเบิ่งแค่บอกไม่เทพเป่าเปียวเลย
โยกเบาๆ ลงเบาๆ กำลังตอนนี้ขยับมาที่ 200 ผ่านไป จากหั้นลงมานี่ จากนี้ไปหั้น บวกลบคูณหารแล้ว 400 ซัมติงนะครับ ตลอด 430 เนาะ ตลอดการมันมีตลอดครับ ไม่เป็นไร
ตอนนี้ 230 240
ตามทัศนะผมนี่ ตามที่แม่เห็น คาดการณ์ว่าประเทศนี้ชนะ
ชนะ
เผลอๆ สิเบียดฮอดทอง โอ้ย
เอาครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันครับว่าบั้งนี้สิสามารถแซงทองภักดีได้บ่ครับ
260 ตัน
ตอนนี้ 260 ผ่านไปครับ
อ๋อ เดี๋ยวบั้งไฟ 400
ถือว่ายังสูงครับ
หมูป่ายังบ่ หมูป่ามาหาใน
กำลังย่างไปอยู่
ไปในระยะมา ซอยกัน ทำมาหากิน
โอ้ย เป่าพริกแล้วก็พริกอีกต่างหาก เขาก็ไป ไปหมด ไปก็บ่อยากมาใส่ว่า แต่ปีก็บ่ถือแค่นั้น เป็นบ่อ้วน บ่อ้วน
เอาครับพี่น้อง สิล็อกกล้องไว้ให้พี่น้องเบิ่งความเบาของหางครับ นี่ครับ ก็สิตกประมาณนี้ครับ
ตอนนี้
นี่ครับ ล็อกไว้ครับ
อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ เอาสูงขึ้นมาเลยนะ ไล่ไปถึงห้อง บ้านนี้มันไม่ว่าอาหาร เอ้ย ของปีกาผ่านไปแล้ว จะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ฮอดพื้น เอา 400 หลายกว่า เออ เป็นงามเป็นทอง ลงดี
ครับ สามเทพ สามเทพนะครับ เอา หอประกอบเช็คเลยกันเด้อ เช็คกันนะครับ จะเห็นบางไหม
ครับ เช็คเลย เช็คเลย 400
อ่ะ ครับ ที่ถอยมาให้เบิ่งการลงครับ
ธรรมดา ลดระดับไปเรื่อยๆ 90 10 เมตรก็เลยไปเลย ลงมา ลงมา ก็สิว่าย้อนเลยกัน 30 ก็มาแล้ว ผมว่ายัง
บังกล้องเพิ่น
บ่ครับ
ตามมา 337
ฮะ
337 ว่า 400
ก็ว่าอยู่
โอ้
437 แซงแอดนี่
โอ้ แอด 465
บ่ บ่
ครับทีมงาน
แซงทอง
สามเทพให้บนฐานจุดนี้